โคตรทรมานหนิงปณิตาวอนสามีจินจรินทร์แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ยังคงอยู่กับประเด็นร้อนแรงระหว่างหนิงปณิตาและจินจรินทร์หลังจากที่หนิงปณิตาออกมาเปิดเผยปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ไปแล้วนั้น ล่าสุดสาวหนิงก็ได้พูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งในรายการพร้อมประโยคที่วอนให้จินทำในตอนนี้โดยหนิงบอกว่าในสัมภาษณ์ตอบไปชัดเจนแล้วว่าสถานะยังอยู่ ยังไม่ได้หย่ากัน ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่แค่รอว่าจะมาจัดการให้เมื่อไหร่ตามที่ตกลงกันไว้แค่นั้นเลย ซึ่งก็ไม่มาจัดการให้สักที หนิงก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้ว ตอนนี้รอกันมาเคลียร์รอมาหลายเดือนแล้ว ก็คือแค่รอมาเคลียร์แค่นั้นจริงๆ หนิงเข้าใจนะเราเป็นพิธีกรรายการนี้ มันประหลาดถ้าไม่มีการอัปเดตในสิ่งที่เราอัดผ่านรายการแต่หนิงไม่อยากพูดแล้ว วันนี้สิ่งเดียวจริงๆ มาเคลียร์ให้หนิงเถอะ มาเคลียร์จริงๆ คือหนิงไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ทุกวันนี้ใช้ชีวิตยังไงในเมื่อไม่มีการเคลียร์ มันยังไม่มีข้อตกลงหรือว่าบทสรุปที่ชัดเจน โดยหนิงก็ตอบกลับไปว่าหนิงทรมานมาก แค่นั้นเองที่หนิงต้องการเคลียร์เพราะว่าพี่ถามว่าหนิงต้องใช้ชีวิตยังไง ตัวหนิงเองก็ยังไม่รู้คำตอบเลย